สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมิลลิป้อนข้าวเหนียวมะม่วงให้ BIBI เกิดกระแสข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์เลยแหละครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้แรปเปอร์สาววัยเพียง 19 ปีอย่างมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุลหรือมิลลิสุดปังมีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีระดับโลกอย่างเทศกาลดนตรี Coachella Valley Music and Arts Festival 2022 ที่ถูกจัดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานอกจากมิลลิจะได้โชว์ความสามารถแล้วยังได้นำข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นของอร่อยของไทยไปขายบนเวทีโลกอีกด้วยล่ะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากจะขายบนเวทีแล้วเจ้าตัวยังขายให้กับเพื่อนศิลปินด้วยเพราะล่าสุด Instagram polyplus_jad_hai ได้มีการออกมาโพสต์คลิป reaction น่ารักน่ารักตอนที่มิลลิลองป้อนข้าวเหนียวมะม่วงให้กับศิลปินชาวเกาหลีใต้อย่าง BIBI เจ้าของเพลง The Weeknd และได้ขึ้นโชว์บนเวทีเดียวกันให้ได้ชิมพร้อมระบุแคปชั่นว่า BIBI ยังตะลึงในความอร่อยของข้าวเหนียวมะม่วงงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์สนั่นเลยแหละครับเพราะ reaction ของสาว BIBI นั้นน่ารักมากเรียกได้ว่าพอได้ชิมก็ตาโตเลยทีเดียวงานนี้เชื่อว่าทั้งผู้ร่วมงานและศิลปินได้ไปโชว์ในงานจะต้องอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงตามน้องมิลลิแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้สุดปังของจริงเพราะพ่อค้าแม่ค้าต่างออกมาขอบคุณมิลลิกันรัวๆเพราะทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงขายดิบขายดีเอาเป็นว่าขายดีแล้วก็รักษามาตรฐานไว้ด้วยนะครับเพราะทางมิลลิเองก็ได้ออกมาขอเลยว่าขายดีแล้วก็อย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาเกินงามด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ